ครับผม วันนี้เจอกับบ่าวเหน่งในรูปแบบหัวเกลียนหัวเกลียน อ่ากำลังขับรถเดินทาง นำไก่ไปถวายหลวงพ่อนะครับติดตามกันต่อไป
บ่แล้ว
อันนี้กำลังอยู่ถนนมิตรภาพนะครับเดินทางไปยังวัดบ้านหนองเม็กเพื่อนำไก่ไปถวายหลวงพ่อ นี่ถึงแล้วบ้านหนองเม็ก นี่ขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงประตูวัดแล้วครับผม กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในวัดแล้ว ภายในวัดก็มี วัยรุ่นมาออกกำลังกาย บรรยากาศร่มรื่นนะฮะต้นไม้เยอะเหมาะเป็นที่อยู่สำหรับไก่
ใช่ไหมหลวงตามันใช่ไหม
มองไม่เห็น พามาดูบรรยากาศ ไก่ที่วัดนอนนะฮะบนต้นไม้สังเกตดีๆครับเห็นหรือเปล่า เที่ยวมาปล่อยก็น่าจะอยู่ด้วยกันประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอหลวงตาสักครู่นะครับผมเข้ากรงเรียบร้อย หลวงปู่ดีใจแล้วมีคนเฝ้าเรียบร้อย